ในวันที่เทคโนโลยีและดีไซน์ได้เดินทางมาบรรจบกันอย่างสมบูรณ์แบบ รถยนต์แห่งอนาคตจึงไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับการเดินทางอีกต่อไป แต่กลายเป็นผลงานศิลปะเคลื่อนที่ที่สะกดทุกสายตา และนี่คือสิ่งที่ 2025 ATME สีขาวคันนี้เป็นอย่างแท้จริงรถไฟฟ้าระดับไฮเปอร์คาร์ที่เหมือนหลุดมาจากโลกอนาคต ทันทีที่ก้าวเข้าไปในโชว์รูมสุดล้ำที่ประดับด้วยแสงไฟเลดสุดหรูสายตาของทุกคนก็ถูกดึงดูดไปยังวัตถุปริศนาที่จอดเด่นอยู่ตรงกลาง มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือประสบการณ์แห่งการออกแบบที่กล้า ทะเยอทะยานและล้ำสมัยเกินกว่าจะจินตนาการได้ ด้วยสีขาวไข่มุกที่สะท้อนแสงอย่างมีมิติ เส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและลื่นไหลของตัวรถทำให้ดูเหมือนมันกำลังเคลื่อนที่อยู่ แม้ว่าจะจอดนิ่งสนิทอยู่บนพื้นกระจกสะท้อน ด้านหน้าของ 2025 ATME นั้นโดดเด่นราวกับหน้ากากของหุ่นยนต์อัจฉริยะ เส้นไฟหน้าแบบเลดแมทริกโฉบเฉี่ยวราวกับดวงตาอันทรงพลังของสิ่งมีชีวิตจากโลกอนาคต โลโก้ ATME แบบเรืองแสงกลางกระจังหน้าถูกฝังลงไปในผิวตัวถังอย่างไร้รอยต่อ ให้ความรู้สึกพรีเมียมและเป็นหนึ่งเดียวกับรถทั้งคัน ช่องดักอากาศถูกออกแบบอย่างมีหลักพลศาสตร์ ไม่ใช่เพียงเพื่อความสวยงามแต่เพื่อเสริมแรงกดและการระบายความร้อนให้กับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าความเร็วสูงของมัน เมื่อมองจากด้านข้างรูปทรงของ ATME ดูเหมือนจะลื่นไหลตลอดทั้งคันไม่มีขอบหรือรอยต่อให้สะดุดตาเส้นสายลึกและเรียวยาวเชื่อมต่อจากหน้ารถไปจนถึงท้ายรถอย่างไร้รอยตัด จับคู่กับล้อแม็กลายโฮโลแกรมแบบพิเศษที่สามารถเปลี่ยนแสงสะท้อนตามมุมมองได้ทำให้รถดูมีชีวิตชีวาและเปลี่ยนรูปลักษณ์ตามสภาพแสงรอบตัว ด้านล่างประตูมีแถบไฟเรืองแสงที่ทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวซ่อนตัวอยู่ กลมกลืนไปกับตัวถังอย่างแนบเนียน ด้านท้ายของ 2025 ATME ก็คือไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดมอง แถบไฟท้ายแบบเลดทอดยาวเต็มความกว้างของรถพร้อมกับโลโก้ ATME ที่สว่างไสวอยู่ตรงกลางราวกับตราประทับแห่งความล้ำยุค ดิฟฟิวเซอร์ท้ายขนาดใหญ่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์แท้ แสดงให้เห็นถึงพลังและประสิทธิภาพของระบบขับเคลื่อนขั้นสุดล้ำ บริเวณฝาท้ายไม่มีที่จับไม่มีรอยมือมีเพียงระบบสัมผัสที่เปิดได้ด้วยสัญญาณอัจฉริยะจากกุญแจหรือสมาร์ทโฟนเท่านั้น ภายในห้องโดยสารของ ATME เป็นการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายแบบเซนกับเทคโนโลยีอวกาศเบาะนั่งทรงสปอร์ตที่หุ้มด้วยหนังวีแกนสุดหรูสามารถปรับได้หลายระดับตามสรีระของผู้ขับ และยังมีฟังก์ชันนวดอัจฉริยะในตัว หน้าจอแสดงผลแบบโฮโลกราฟิกลอยอยู่ตรงกลางแดชบอร์ดทำหน้าที่เป็นทั้งแดชบอร์ดควบคุม จอแสดงสถานะรถและศูนย์กลางความบันเทิงด้านข้างของผู้ขับและผู้โดยสารถูกประดับด้วยแผงเรืองแสงแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้กว่า 64 เฉดเพื่อสร้างบรรยากาศภายในที่เหมาะสมกับอารมณ์ของผู้ใช้งาน ระบบขับเคลื่อนของ ATME 2025 คือเทคโนโลยีระดับสูงที่ไม่เคยมีมาก่อน มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมกว่า 1,200 แรงม้าทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง 2.5 วินาทีพร้อมแบตเตอรี่แบบ Solid State ที่สามารถชาร์จ